ขืนใจ แฟนเพื่อนสนิท นะเกี่ยวกับเรื่องนี้เมื่อวานนะครับเจ้าหน้าที่ชุด สืบสวนนครบาล นำกำลังสืบสวนติดตามจับกุมนาย ณัฐพล อายุเท่าไหร่นี่ อายุ34ปีนะครับ อายุ34ปีผู้ต้องหาตามหมายจับศาลอาญา ชื่อนายณัฐพลครับ ก็ข้อหาอะไรที่เขาจับไปนี่ ข้อหาข่มขืนกระทำชำเราผู้อื่นโดยขู่เข็นด้วยประการใดๆโดยใช้กำลัง ประทุษร้ายครับ โดยผู้อื่นนั้นอยู่ในภาวะที่ไม่สามารถขัดขืนได้ โดยเฉพาะจับกุมตัวได้ที่ห้องเช่า ไม่มีเลขที่ นะ อยู่ที่ซอย51แขวงอเงิน เขตสายไหมจังหวัดกรุงเทพโอ้ ผมเข้าใจแล้ว นายณัฐพลหรือว่าแขกอเงินชื่อเล่นชื่อแขก อยู่ที่แขวงอเงินเขตสายไหมเป็นฉายาเขา <laughs> รวบแขกอเงิน ขืนใจแฟนเพื่อนสนิท จริงๆเขาชื่อนายณัฐพล ชื่อเล่นชื่อแขก อยู่ที่แขวงอเงินฉายาเขาก็คือ แขกอเงิน อยู่ในเขตสายไหมกรุงเทพนะครับ เนื่องจากวันที่24พฤษภาคม ปี64นะ ตอนนี้ปี65อีกหน่อยก็ปี66แขกอเงิน และเพื่อนอีกหลายคนได้มีงานเลี้ยงในบ้านพักย่านคลองสาม น่าจะเป็นย่านคลองสามวานะครับ คลองสามวา ต่อมาเพื่อนคนสนิทคนหนึ่งของแขกอเงิน ซึ่งอยู่ในวงเล่าได้มีปากมีเสียงกันอย่างรุนแรงกับแฟนสาว แฟนสาวของเพื่อนสนิทนั้น อายุก็ประมาณ22ปีเนาะ คือกินเหล้ากับหมู่ แต่ว่าหมู่นั่นเอาผู้สาวมาพร้อม แต่หมู่นั่นทะเลาะกับผู้สาว ได้โอกาสก็เลยเอาผู้สาวเพื่อน ไป จุอา <laughs> ว่าสิเข้าใจเด้ คือทั้งสองทะเลาะกันอย่างรุนแรง จนกระทั่งถึงจุดแตกหัก ฝ่ายชายที่เป็นเพื่อนของแขกอเงิน ได้ขับรถหนีไป ย่ำศูนย์เนี่ย บ่เอาผู้สาวไปนำ บ่เอาผู้สาวไปพร้อม ทิ้งผู้สาวเอาไว้ ให้อยู่กับแขกอเงิน ทีนี้ ผู้สาวของเพื่อนคือแฟนสาวของเพื่อนก็นั่งดื่มต่อ ในงานเลี้ยง คนเท่านี่เวลาสิกินเราได้หลายนี่มันก็ต้องมีหลายสาเหตุ เสียใจก็กินได้เยอะ ดีใจก็กินได้เยอะ เถียงกับผู้บ่าวก็กินได้เยอะ ท่านผู้ใดมีผู้บ่าวสิเข้าใจหุ่นละ <laughs> เวลาเถียงกันปั๊บโกรธปั๊บมันกินเหล้าบ่เมาเด้พี่น้อง บ่เมาหรอกมีแต่เซ่กับหักหรือจังไดหรอก <laughs> หลังจากนั้นแขกอเงินซึ่งเป็นเพื่อนสนิทของฝ่ายชายอาศัยจังหวะนั้นแหละ นี่ละมองมันสิได้จูอากันก็มองนี่ละครับ มองไหนแฟนสาวของเพื่อนเมา พอกินเหล้าเข้าไปเยอะๆร้องไห้ครับพี่น้อง ร้องห่มร้องไห้โอ้ยเว้าไปทั่วทีบทั่วแดนคนเมาเป็นสันเด ก็อาศัยช่วงนั้นปลอบประโลมนะครับ ไม่รู้ว่าปลอบกันกี่ชั่วโมงแล้วครับ ปลอบจนจะสว่างจะแจ้งแล้วครับ พอปลอบกันสักพักหนึ่งก็ขันอาสาจะไปส่ง ที่บ้านแล้วครับ <laughs> แต่จะส่งบ้านไหมล่ะ เห็นผู้สาวมูหน้าตาดี บวกกับเมาอาฟาอาไฟถอดเสื้อถอดผ้า เห็นขาขาวพลอน ก็เลยคึดซะแล้วก็เลยพาไปที่โรงแรมครับ ซึ่งระหว่างทางแขกอเงิน ไม่ได้พาไปส่งที่บ้าน กลับพาเลี้ยวเข้าไปโรงแรมม่านรูดครับ ย่านคลองสามวา หลังจากนั้นก็ ลงมือข่มขืน ผู้เสียหายซึ่งผู้เสียหายก็อยู่ในอาการมึนเมา กินเหล้าหลายครับ เถียงกับผู้บ่าวครับ เมาจน สติสตังก็ บ่มีครับพี่น้อง บ่มีสติบ่มีสตัง มึนเมาไม่ได้สติ พอมึนเมาไม่ได้สติแขกอเงินก็เลยจัดการจุอ้าละครับที่โรงแรม พี่น้องก็คิดเอาตัว สนุกเฮ็ดแล้ว เมาเนาะ จนกระทั่งรุ่งเช้า ผู้เสียหายตื่นมา พอตื่นมามันส่างเมาได้สติ เราเป็นยังไงบ้านี้ พอได้สติ เดี๋ยวเด้อ ผู้เสียหายตื่นมาพบว่า โอ้ตนเองไม่ได้อยู่ที่บ้าน แต่กลับมานอนอยู่กับผู้ก่อเหตุมานอนอยู่กับแขกอเงิน คือคนเราตื่นมาลืมตาปั๊บโอ้บ้าน มันต้องเป็นบ้านเจ้าของมันบ่ มันต้องเป็นที่นอนตัวเอง แต่ว่าตื่นนอน ปกติถ้าตื่นนอนถ้าเจอหน้าผู้บ่าวตัวเองก็ยังว่าโอ้ ผู้บ่าวกูนี่ว่าผัวกูนี่ว่า อันนี้ตื่นมากับนอนอยู่กับ เพื่อนแฟนหนุ่มครับกับแขกอเงิน ซึ่งเป็นเพื่อนสนิทของแฟนตนเอง แล้วที่สำคัญครับพี่น้อง อยู่ในชุดวันเกิด ทั้งคู่เลยนะ <laughs> แขกอเงินก็ บ่ได้ใส่เสื้อใส่ผ้า ผู้สาวก็ไม่ได้ใส่เสื้อใส่ผ้า คือแฟนของ เพื่อนสนิท มันสิใส่จังไหนมันจูอากันเบิดขึ้นเมื่อคืน หลังเหตุการณ์ดังกล่าวผู้เสียหายก็เลยตัดสินใจครับพี่น้อง เข้าแจ้งความดำเนินคดีกับแขกอเงิน ที่สน.คัน นายาว ที่แรกไปกินอยู่คลองสามวา พอไปแจ้งความไปแจ้งอยู่สน.คันนายาวเพราะว่าเหตุเกิดมันไปเกิดอยู่ที่โรงแรมแถวแถวสน.คันนายาว ซึ่งต่อมาพนักงานสอบสวนได้สอบสวนรวบรวมพยานหลักฐานจนกระทั่งได้ขออนุมัติศาลอาญามินบุรีออกหมายจับ ตามหมายจับศาลอาญามินบุรี 1345/2565 ลงวันที่ 7 ธันวาคม 2565 ในข้อหาข่มขืนกระทำชำเราผู้อื่น โดยขู่เข็นด้วยประการใดๆโดยใช้กำลัง ประทุษร้ายโดยผู้อื่นนั้นอยู่ในภาวะที่ไม่สามารถขัดขืนได้ ซึ่งพลตำรวจตรีธีรเดชธรรมสุธีผู้บังคับการ ฝ่ายสืบสวนสอบสวน กองบัญชาการ นครบาลได้สั่งการให้พัน ตำรวจเอกธนากรอ่อนทองคำผู้กำกับการฝ่ายสืบสวนสอบสวน 4 กองบังคับการฝ่ายสืบสวนสอบสวน กองบัญชาการนครบาล และกำลังเจ้าที่ สืบสวนติดตามจนสืบทราบว่าแขกอเงิน มันเป็นช่างสักลายจึกจึก เปิดร้านรับสักลายอยู่ละแวกแขวงอเงินเขตสายไหม กรุงเทพมหานคร จึงนำกำลังเจ้าที่ลงพื้นที่ตรวจสอบและทำการจับกุมตัวได้เรียบร้อย โดยขณะจับกุมแขกอเงินแซงหลอกเจ้าที่ชุดจับกุมว่าตนเอง ไม่ใช่ตัวเอง เอามันว่าจังได <laughs> บ่แมนบ่แมนบ่แมนผมบ่ได้แม่นแขกอเงินนั่น เพื่อหลีกเลี่ยงการจับกุม แต่ก็ไม่สามารถตบตาเจ้าที่ได้เนื่องจากชุดจับกุมได้ตรวจสอบรอยสักบนตัวของแขกอเงินเรียบร้อย ตัวจริงของจริงนี่แหละแขกอเงิน จึงต้องยอมจำนนรับว่าเป็นบุคคลตามหมายจับ ไม่ได้จับคนผิดอย่างแน่นอน ซึ่งในชั้นจับกุมนายณัฐพงษ์หรือแขกอเงินได้ให้การ ปฏิเสธตลอดข้อกล่าวหา โดยให้การว่าผู้เสียหาย เป็น แฟนของเพื่อนคนสนิทของตนเองมาหลายปี โดยในวันเกิดเหตุตนได้อาสาไปส่ง ขณะที่ไปส่งนั้นระยะทางมันไกล ก็เลยถามว่ามันไกลจะนอนโรงแรมพักก่อนไหม โดยฝ่ายหญิงก็บอกว่า นอนก่อนก็ได้ ฝ่ายหญิงเป็นคนจ่ายค่าโรงแรมให้ทั้งหมด ซื้อบุหรี่ให้ตนเองสูบด้วย ก็มีการเปิดห้อง ตนก็เมา แฟนของเพื่อนก็เมา มันไม่ได้ข่มขืนกันดอก ต่างฝ่ายต่างอยากจุอ้ากัน ก็เลยจุอ้ากันไปหลายรอบ ถ้าข่มขืนกันทำไมจะได้จุอ้ากันหลายรอบขนาดนั้น เปลี่ยนกันขึ้นเปลี่ยนกันลงทั้งคืน แล้วจะว่าผมจุอ้าเขาได้ยังไง ยื้อบาทแท่นี้ ตายแล้วบัดนี้ <laughs> โอ้ยผมกระเบิดคำสีเว้าหรอกจักผู้ใดข่มขืนผู้ใดดอกครับ เพราะว่าคนออกค่าห้องเป็นผู้หญิงเนี่ย ให้พี่น้องขึ้นเอารถครับ เพราะในวันที่ ผู้สาวเพื่อนวันนั้นก็เมา ทะเลาะกับแฟน แล้วแฟนหนุ่มก็หนีไปพอหนีไป แขกอเงินก็ปลอบประโลมพอปลอบประโลมขับรถไปส่ง ก็ไม่ไปบ้านก็พากันเข้าโรงแรม พอจูอ้ากันเสร็จตื่นเช้ามา ผู้หญิงบอกว่าเขาพาไปข่มขืน